กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่าแซ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2526 โดยการแนะนำและสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ให้เห็นถึงความสำคัญของการออม และการใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชนตามหลักคุณธรรม 5 ประการ มีสมาชิกเริ่มแรกจำนวน 56 คน ทำการฝากเงินสัจจะเดือนแรก 7,080 บาท โดยมีนางเทียม มีบุญ เป็นประธานคนแรก ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 1,300 คน มีเงินสัจจะสะสมจำนวน 34,151,964 บาท มีนางจาริณี ทองทิพย์ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์คนปัจจุบัน เปิดบริการให้กับสมาชิกในวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของเดือน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่าแซ มีโครงสร้างและกระบวนการทำงานที่ชัดเจน คณะกรรมการมีความเข้มแข็ง มีความรับผิดชอบ มีการร่างกฎระเบียบ ข้อบังคับเสนอในที่ประชุมใหญ่ ให้สมาชิกรับทราบและแสดงความคิดเห็น เพื่อขอมติในที่ประชุมและติดประกาศไว้อย่างชัดเจน ด้านการสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ ดังนี้ 1. มอบทุนการศึกษาแก่โรงเรียนวัดท่าแซ ปีละ 2,000 บาท 2. สนับสนุนพัฒนาชุมชนและบำเพ็ญประโยชน์ภายในตำบลคลองอู่ตะเภา ปีละ 5,000 บาท 3. จ่ายค่าตอบแทนชุดรักษาความปลอดภัยในวันทำการของกลุ่ม คนละ 400 บาท 4. จ่ายค่าตอบแทน อสม. ในวันทำการของกลุ่ม คนละ 100 บาท 5. ช่วยเหลือสมาชิกและประชาชนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในตำบลคลองอู่ตะเภา ด้านความสามารถในการสร้างนวัตกรรม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่าแซ ได้เปลี่ยนแปลงระบบการทำงานให้ทันสมัย สอดคล้องกับยุคสมัยปัจจุบัน และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้มีคุณภาพ มาใช้ในการทำงานเพื่อความถูกต้อง รวดเร็วและแม่นยำ เพื่อตอบสนองสมาชิก และให้เป็นที่พอใจของสมาชิก โดยการใช้ระบบโปรแกรม MBS มาใช้ในการทำงาน เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงาน ความถูกต้องแม่นยำ และแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานให้ตรงกับความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดการพัฒนางานได้อย่างเต็มรูปแบบ การยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล ปัจจัยความสำเร็จของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่าแซ มาจากคณะกรรมการที่มีความเสียสละ มีความซื่อสัตย์ ยึดหลักธรรมาภิบาลในการทำงาน และที่สำคัญ คณะกรรมการและสมาชิกมีความเข้มแข็ง สามารถที่จะทำให้กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านท่าแซ ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนตลอดไป